สวัสดีค่ะ พี่น้องสุกูสุคน <laughs> มื้อนี้มาให้อาหารปลาทับทิมนะคะ พี่น้อง เอาปลาทับทิมมาขุนค่ะ ขุนเพื่อที่จะเอาลงสาใหญ่นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะหน้ามาจาก สร้างตรงมาจากไกลเลยประเทศมาเลเซีย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ประเทศมาเลเซียนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปลาทับทิมของผู้จัดการค่ะ พี่น้อง โอ้อยู่ในนี่เป็นพันนะคะ พี่น้องค่ะ พันกว่าค่ะ เกือบ2,000 โตบ่ถึงดอกค่ะ นี่
ข้างนอกก็มี
อันนี้เขาจะให้ เมื่อกี้ราคาข้างนอกก็มี ข้างนอกก็มีนะคะ นี่เขาคืออนุบาลเขาต้องอนุบาลปลาก่อนค่ะ พี่น้องเขาค่อยจะเอาลงสาใหญ่ได้เพราะว่า สาใหญ่นี่มีแต่ โอ้ ศัตรูร้ายฉกาจมีแต่ตัวหัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้หน่อยนี่คือเอาให้ข้างในนะคะ คือข้างในนี่เขาให้กินอาหารให้เกียรตินะคะ พี่น้องอาหารโปรตีนสูงโดยเฉพาะนะคะ แต่ข้างนอกนี่เขาบ่ค่อยได้ให้เลยค่ะ ข้างนอกเขาให้เพิ่นอยู่แบบ ธรรมชาตินะคะโอ้ย ข้างนอกนี่ถ้าปล่อยออกไปปุ๊บนี่ย่านตัวใหญ่กินตัวน้อยเบิดค่ะ พี่น้องเพราะว่าปลาบึกปลาจีน หลายแห้งหลายอีหลีอีหลอ เมืองล่ะโอ้ยบ่ค่อยได้ให้ค่ะพี่น้องได้กินแล้วก็แตกก็ตื่น ตอนเที่ยงเขาสิเฮ็ดเมนูหยังคะน่ะ
ปิ้งปลาเข็งจ้า
พูน่ะ มาฮอดก็มาอ่านกินอันปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็งพี่น้องตำบักหุ่งจ้า
มื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิมเนาะน่ะเนาะ
แมนแมน
เป็นจังไดความรู้สึกจากบ้านไปกลับมาอยู่บ้านนี่
โอ้ยตื่นเต้นค่ะมาเห็นแบบว่าร้านเฮ็ดประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะดีใจนำค่ะอยากมาอยู่อยากกลับมา
ค่ะ เอาให้กลับมาไวๆเนาะค่ะเนาะกลับมาจักเดือนค่ะน่ะ
เดือนเดียวค่ะนี่
เดือนเดียว โอ้มาเป็นคนสวนเลยบ้านนี้
แมนมากหลาย
<laughs> มากหลาย ก็สิขึ้นฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะไปอยู่ต่างถิ่นไหมต่างประเทศเนาะ อู้ยออนซ่อนค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
สะออนเนาะน่ะเนาะ
แม่นคุณเห็นแล้วก็บ่อยากกินเพิ่นดอก
คุณน่ะ แต่ว่าอันปิ้งตอนเที่ยงเจ้าสิกินอยู่บ่บัดนี้
ดิโต กินอยู่ค่ะ ปลาเค็งนั่นกินอยู่ค่ะ
<laughs> โอ้ยเขาก็เว้า
งามค่ะงามค่ะ
เฮาแบบว่าเดาไว้ว่าเพิ่นบอกว่าดีโตนเนาะเห็นแล้วก็แบบบ่อยากกินเพิ่นว่า ก็เลยถามซุมเมืองอะนะพี่น้องว่าเพิ่นสิกินบ่ตอนเที่ยงนี่ อุ้ย อลังการบ่ค่ะพี่น้องมึงติล่ะ
เอ้ยเนาะ
เอาเพิ่นว่าทางไหนมึงเขาสิว่าทางนี้ อ่ะ ป๊าด อันนี้คือ
สะออนพี่น้อง
กินบ่เบิดเด้อค่ะนี่ กินบ่เบิดนะคะ ผู้ใดมาก็ได้กินนำเนาะน่ะเนาะมื้อนั้นก็ต้มกบ
แม่น
นี่ก็มีแผนว่าสิต้มเป็ดผู้ใดมาก็อ่านกินแต่ปลาไหลผู้จัดการพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซ่อนเพิ่นว่าสวนเพิ่นว่านั่นนะคะ คือเฮาเห็นจังซี่เฮาก็ออนซ่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นอีหยังที่เฮาสร้างมากับมือเนาะ
พู้นน่ะ
เฮาสร้างมาเองก็ออนซ่อนเอง <laughs> เมืองหนาสดๆตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่ง8 โมงแล้วนะเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้พาหน้ามาให้อาหารปลาแต่เช้าค่ะพี่น้องเพราะว่ามีแผนกันว่าตอนเที่ยงนี่สิปิ้งปลาเข็งกับตำบักหุ่งเฮิม บู๊ยปลาอันตะเพียนมาโตใหญ่แท้น่ะ
ใช่ล่ะ
อู้เดี๋ยวให้พี่น้องมึง
ขึ้นมาแล้วบ่
มันหันนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เนาะ ตัวละโลพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่ล่ะใช่ล่ะอู้เป็นตัวละโลพุ่นแล้วค่ะ อันนี้ปลาปีหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ปลา1 ปี หวานสิหัวหนา
<laughs>
อุ้ยหนามึงดิล่ะอุ้ย
อันซ่อนเนาะ
ปลาดุกก็มีแต่โตหัวใหญ่ๆ
โอ้จะแม่นเพิ่นมากิน
โอ
กินกินกิน้ อ่ะ
ข้างนอกข้างในมึงดิล่ะพี่น้องออนซ่อนบ่ค่ะสร้างไว้เด้อค่ะพี่น้องสร้างแหล่งอาหารไว้เป็นของเจ้าของค่ะ มันบ่แม่นเป็นการลดต้นทุนอย่างเดียวเด้อค่ะมันเป็นการเพิ่มความสุขให้เจ้าของแล้วก็คนรอบข้างเนาะน่ะเนาะ
แม่น
ขนาดหนูเฮ็ดอยู่พี่น่ะยังมีความสุขอยู่ประเทศมาเลเซียเนาะน่ะเนาะแม่นบ่
<laughs> ม่วนนำค่ะม่วนนำเบิ่งคลิปยามใดก็หั่นอยากมาเฮ็ด <laughs> ยามใดสิได้มาอยู่บุ
<laughs> เอาขอให้ได้กลับมาอยู่บ้านไวๆอู้ยพี่น้องพุ่น
อ้าวหมดแล้วค่ะหมดแล้ว กินน้ำสำนักอุปาตัวนี้
มาเห็นแหล่งอาหารแล้วก็ชื่นใจเนาะน่ะเนาะ
แม่นม่วน
ชื่นใจ สุดยอด <laughs> พุ่นกินจนอิ่มแล้วกินบ่เบิดแล้ว นี่ก็จะเป็น
ไปเลย
ปลาเป็นกระชังนะคะพี่น้องทางด้านนั้นก็จะเป็นกบค่ะกบนี่จะมีอยู่2กระชังนะคะ ไปแตนฮัลโหล ฝุ่นนะ <laughs> เฮ็ดหยัง พอบักแฟง โอ้ นี่นะคะพี่น้องเป็นกระชังปลาหมอนะคะ3กระชังตัวผุ่นนะคะเป็นกระชังกบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้กำลังฆ่าเชื้อค่ะทำการฆ่าเชื้อที่บ่อดินนะคะพี่น้องเดี๋ยวอีกสักพักหนาวนิดนึงค่ะก็จะเอาเพิ่นลงบ่อแล้วให้เพิ่นเขาง่ายค่ะพี่น้อง บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อขุนนะคะพี่น้องเราสามารถเฮ็ดหลายบ่อได้ในบ่อใหญ่นี่นะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นการ ลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งของคนที่มีบ่ออยู่แล้วบ่ต้องไปขุดบ่อใหม่นะคะพี่น้องสามารถเลี้ยงเป็นกระชังแบบนี้ได้แล้วเพิ่นก็ใหญ่ได้นำเด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเลี้ยงในกระชังแล้วบ่ใหญ่คือปล่อยลงในน้ำมันก็บ่แม่นค่ะนี่คือมันก็ใหญ่อยู่นะคะพี่น้อง แล้วปัญหาที่เจอก็บ่หลายนำ ปลาเข็งนี่เฮาเจอปัญหาอยู่ค่ะพี่น้องก็คือเพิ่นเป็นโรคเหมือนกับว่า เป็นโรค หนังถลอกอิหยังซี้นะคะ แต่ว่าเฮาก็แก้ปัญหาโดยการเอาไอ้เกลือเกล็ดหยาบนะคะ พี่น้องหว่านลง หว่านลงประมาณหลังจากหั้นอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็จะโอเคแล้วนะคะ พี่น้องลองไปสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ โซนด้านนี้นะคะ ของผู้จัดการก็จะมีหลายบ่อค่ะ พี่น้อง มีเลี้ยงหอยโข่งใต้นะคะ หอยนา หอย คือหยังอะ หอยซัมมาปิ <laughs> หอยเชอรี่สีทองนะคะ บ่อนี้ก็จะเป็นปลาไหลค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก็ออนซอนแต่ปลาไหลผู้จัดการเนาะ ตัวนี้จะเป็นบ่อแหนแดงนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะเอา ขี้งัวใส่เข่งไว้เลยค่ะ พี่น้อง ตั้งไว้ในหั้นละ เดี๋ยวเพิ่นก็จะค่อยๆย่อยสลายออกมาเป็นปุ๋ยให้แหนแดงเฮานะคะ ตอนนี้นะคะ พี่น้อง ผู้จัดการก็คือเห็นเป็นแปลนจังซี่ บ่แม่นว่าตัดต้นไม้ถิ่มเด้อค่ะ เป็นการแต่งกอข่ากอตะไคร้ค่ะพี่น้อง ก็คือเอาฟางคลุมทั้งสวนเลยนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งโซนทางนี้เนาะ พุ้นค่ะพี่น้อง แนมไป เหลืองว่าซั่นนี่ แต่บ่แม่นเหลืองคือผ้าเด้อค่ะพี่น้อง เหลืองคือฟางนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะ ตอนนี้กำลังเดินระบบน้ำนะคะ พี่น้อง เพราะว่า เพิ่นต้องการน้ำเนาะค่ะเนาะ ดินถ้าเพิ่นได้น้ำ ได้ คือหยังล่ะ ได้ปุ๋ยดีเนาะค่ะ เพิ่นก็จะ ต้นไม้ก็จะงามนะคะ บำรุงดินเนาะ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะคะ น้ำนี่เริ่มใสแล้วค่ะพี่น้องคะ ช่วงว่าหั้นฝนตกก็จะขุ่นนิดนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้ พู้น น้านั่งถ่าอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พาเพิ่นทัวร์สวน ก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะเนาะ ม่วนค่ะ เฮ็ดแฮ่งเฮ็ดแฮ่งม่วน แฮ่งเฮ็ดแฮ่งอยากเฮ็ด ขนาดผู้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำ เพิ่นมาเห็นเพิ่นยังอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นั่น ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นี่ค่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮาบ่ได้ให้อาหารเพิ่นเด้ค่ะ แค่ได้ยินเสียงเฮาเพิ่นก็มาแล้วเด้อ อุ้ย น่าเบิ่ง พากันมาร่วมกันอยู่นี่แหม อู้ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ นี่ นี่ มาอยู่นี่แหม
เออ เพิ่นถ่ากิน
เออ หัวอาหารอยู่ข้างในไง เออ เมื่อกี้เพราะว่าจริงๆ หัวอาหารอันที่เป็นเม็ดเล็กๆ นะ เฮาต้องให้ข้างในนะคะ พวกอันหัวอาหารใส่กลางนี่ต้องให้ข้างนอกจังซี้นะ นี่เพิ่นได้กินอาหารเห็นบ่ เพิ่นก็สิเหมือนกับว่ามาเจาะผะแยงเฮาจังซี้ล่ะ อู้ย พี่น้อง มีแต่น่าสิถึงโลอยู่เนาะน่ะเนาะ
แม่นแม่น
โอ้
มีแต่โตใหญ่
มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องพุ้น
แนมไกลๆ ยังโตใหญ่เลย
แต่เพิ่นได้ยินเสียงคนซื่อๆ เพิ่นก็มาแล้วเด้ จริงๆ อะได้ยินเสียงคนมันก็ฟ้าวมา พี่น้องคือสภาพเบิ่งค่ะ ถ้าปล่อยปลาทับทิมออกไปนี่เนาะ บัดนี้ยามมาให้อาหารก็สิหลายหลายอยู่เนาะ ก็สิเป็นตาเบิ่งนะคะ พี่น้อง ผู้จัดการก็จะมักสีสันแหน่จักหน่อย อู้ย ปลา
เบิ่งเพิ่นสิมาเจาะผาแยงอู้เด้อ
เออ นี่ต้องคอยเช็คผะแยงค่ะ เวลาเฮาให้อาหารจั่งซี้ก็จริงๆ เฮาบ่ได้ให้หลายปานนี้นะคะ เฮาก็จะให้แค่เม็ดน้อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ถ้วยหนึ่งว่าซั่นซะค่ะ แต่นี่มื้อนี้แบบว่าก็สิลังแหน่จักหน่อยสองมื้อเนาะ โอ้ยพี่ มาเจาะมันติล่ะค่ะ นี่ซูมให้พี่น้องเบิ่ง แค่โตเดียวลาบกินนี่ได้กินเบิดครอบครัวเลยนี่นะ
ตัวใหญ่เนาะ
ป๊าด อุ้ย ปลานิลก็ตัวใหญ่แล้วน่ะ ตัวแบบใหญ่เลยปลานิล ปลาปีเดียวค่ะพี่น้อง ไผว่าปลาเป็นหมันค่ะพี่น้อง ผู้จัดการก็ซื้อปลาหมันมาเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ไข่คือเก่า ยามฝนตกฝนหยังแบบว่าเฮามีน้ำปล่อยลงให้เพิ่นเนาะ ก็ไข่คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่น
เสียงเพิ่นดูดกิน
<laughs> เว้นหมาดูดนมเว้ย ตวบตวบตวบอยู่
โอ้ย
โอ้ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ เอาพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไปเฮ็ดเอาค่ะ เฮ็ดเอาตามกำลังเฮา อย่าสิว่าบ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้ดอกจั่งซี้นะคะ จริงๆ บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้อีหลีพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮามีใจมาก่อน เงินมันสิหามาเองดอกค่ะพี่น้อง มันสิตามมานะคะ ว่าแต่ให้กล้าลงมือทำ พอเฮาทำแล้วขั้นตอนแรกนี่ มันสิมีขั้นตอนที่สอง มันสิเกิดกิเลสตัณหาเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหมือนอย่างเช่นผู้จัดการลงมือทำทีแรก ก็อยากได้ ก็อยากขึ้นบันไดขั้นที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าจั่งซี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดแล้วหยุดบ่ได้เด้อค่ะ วงการนี่เข้าแล้วออกยากแฮง <laughs> เอาพี่น้องคะ มื้อนี้ก็นี่แหละค่ะ มาให้อาหารปลาโชว์ซื่อๆ ค่ะพี่น้อง
เสียง
เดี๋ยวมื้อใดปล่อยผู้จัดการสิลงปล่อยเองนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเลยนะที่คอยติดตามรายการค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ